ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมในฝั่งของ XRP นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget Bitrue นะครับ ดอก XRP 5-500% ระยะเวลาการฝากคือ 2-30 วันนะครับ ก็ต้องย้ำว่าหาจังหวะเอาเองละกัน เพราะว่าโควต้ามันมีน้อยนะครับ รวมถึงกระดาน Bitrue ก็ถ้าเกิดอยากเก็บเหรียญต้นน้ำก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับ เรามาสู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของตัวของ RIPPLE ด้วยกันนะครับ มีทฤษฎีสมคบคิด อันนี้เขาเรียกข้อตกลงนะครับของ Hidden Road นะของ RIPPLE เป็นส่วนหนึ่งของแผนการแบบเดียวกับ SoftBank นะครับที่เข้าซื้อกิจการนะซึ่งตอนนั้นเนี่ย SoftBank เนี่ยได้เข้าซื้อกิจการนะครับของ Hidden Road นะครับมูลค่า 1.25 พันล้านดอลลาร์เมื่อวันที่ 8 เมษายนทำให้ RIPPLE เนี่ยสามารถใช้ RLUSD เป็นหลักประกันนะครับถ้า RIPPLE เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปซื้อกิจการต่างๆได้เนี่ยนะซื้อกิจการต่างๆได้นะครับแล้วก็เป็นแหล่งการเงินที่สำคัญ การยอมรับ XRP กับ RLUSD น่าจะมีมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ตอนนี้ราคาของ RIPPLE อยู่ที่ 2.34 หรือ XRP อะนะ 2.34 ดอลลาร์นะครับก็อันนี้เป็นข่าวระยะยาวแล้วกัน ต่อมานะครับวันสะสม XRP นะครับไอตัวยอดเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมากกว่า 880 ล้าน XRP ในช่วงเดือนที่ผ่านมา วาฬก็มีการสะสมเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าเป็นวาฬตัวใหญ่นะคือไม่ใช่วาฬตัวน้อยนะครับดูจากราคาของ XRP นะครับไม่ค่อยมีแรงเทรดเท่าไหร่แต่เน้นการสะสมกำลังของ Coin Market Cap นะเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมามีการซื้อแบบไซด์เวย์อยู่ประมาณ 2.14 ดอลลาร์นะครับฉะนั้น 2.14 ดอลลาร์เนี่ยเป็นราคาที่วาฬไล่เก็บนะครับคือเก็บประมาณนี้แหละเราก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตลอดเดือนกุมภามีนามาเนี่ยราคาของ XRP ไม่ค่อยร่วงลงมากถ้า Bitcoin ไม่ได้มีการทุบเยอะนะครับ XRP เนี่ยร่วงลงช้าที่สุดเลยนะครับเป็นตัวเดียวฉะนั้นยอดคงเหลือมากกว่า 10,000 เหรียญนะครับได้เติบโตขึ้นอันนี้ข้อมูลจาก Settlement นะก็บอกข้อมูลที่สำคัญของ XRP เลยก็ สามารถเข้าไปพูดคุยด้วยกันได้นะครับสำหรับ XRP ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ เป็นม้ามืดนะในปีนี้นะครับ มีทฤษฎีสมคบคิดเหมือนกัน บอกว่าตัวของเหรียญ BNB อาจจะพุ่งถึง 1,100 ดอลลาร์ได้ นะครับ ขณะที่ CZ เนี่ย กำลังขออภัยโทษต่อทรัมป์ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้ BNB ปรับตามโลกละนะครับ ตามกฎหรือระเบียบนะครับ โลกด้วย ก็ สังเกตอย่างประเทศไทยเนี่ย ก็ตัด P2P ออก นะครับ ก็คือใช้ระบบ เพื่อจะทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยสามารถเก็บภาษีได้ นะครับ รวมถึงมีข้อมูลการซื้อขายของในประเทศไทยเนี่ย ก็ XRP ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ตัวของ BNB ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ดังนั้นเขาเชื่อว่า ถ้า CZ ประพฤติตัวดี ราคาของ BNB ก็จะถูกปลดปล่อยออกมานะครับ ที่ 1,100 ดอลลาร์ แต่ผมคิดว่าน่าจะปลายปีนี้นะ ก็ ดูด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของ FTX ละกันนะครับ ผู้พิพากษาก็ยกฟ้องข้อกล่าวหาของ FTX ต่อทอมแบรดดี้แล้วก็ กีเซล่าเกเซเล่นะครับ แล้วก็สเตปเคอรีนะ แล้วก็เควินออเรรี่นะ ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางในฟลอริดานะครับ ยกฟ้อง ข้อกล่าวหาทางกฎหมายส่วนใหญ่ ที่ฟ้องของคนดังนะครับ และผู้ใช้ YouTube ที่ช่วยโปรโมท FTX นะครับ ซึ่งเป็นตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตที่ล่มสลายไป ตามเอกสารเนี่ยที่ยื่นต่อศาลในวันพุธนะครับ การตัดสิน ดังกล่าวเนี่ยทำให้บุคคลหลายบุคคลอย่างที่ผม ได้บอกไว้ข้างต้นคือทอมแบร์รี่เกเซเล่นะครับ แล้วก็ บุนชันนะเซปเคอรี่แล้วก็เควินโอเรรี่นะครับ ก็พ้นผิดในคดีฟ้องร้อง นะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้นะ ก็ ประมาณนี้นะ ก็ ถือว่า FTX เนี่ย รอดตัวไปเรื่องของการโปรโมท นะครับ ก็ ทำไงได้นะ FTX เราก็พอรู้ว่า ที่มาที่ไปเป็นของใครนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า FTX เนี่ยน่าจะทำให้เหรียญ Solana หรือ Sol เนี่ย พุ่งขึ้นถึง 300% ในรอบนี้นะครับ $300 ในรอบนี้ นะครับ เราก็อาจจะพาหลายเหรียญเนี่ย พุ่งสู่ ยอดเสาเลย FTX ตอนนี้นะครับ ก็เตรียมตัวที่จะ ต้องจ่าย ตามโครงสร้างหนี้ นะครับซึ่ง น่าจะปลายเดือนนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้แหละว่าวันไหนนะครับ ก็จะต้องมีการจ่าย หนี้ให้กับทาง เจ้าหนี้นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ ยอดการฝากเนี่ยระดับ หมื่นดอลลาร์หรือแสนดอลลาร์ขึ้นไป ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะนะครับ ผมก็เลยเชื่อว่ารอบนี้ BTC น่าจะทะลุเราก็ทำ all time high ใหม่ นะครับที่ 11,000 ดอลลาร์ รวมถึง SOL USTC FTT นะครับ โดยที่ ผมเชื่อว่าต้องมีการปั่นและการทุบด้วยนะครับภรรยาอดีตผู้บริหารของ FTX กล่าวว่ารัฐบาลเนี่ยกระตุ้นให้รับสภาพผิดนะครับมิเชลบอนซึ่งเผชิญกับข้อกล่าวหาเรื่องเงิน ทุนนะครับในการหาเสียง และเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญ คนสุดท้ายนะครับที่ผูกติดกับกระดานแลกเปลี่ยนสกุลเงิน FTX ผ่าน ทางสามีของเธอนะครับก็กำลังรอในการพิจารณาคดีอยู่ คนนี้ชื่อมิเชลบอนนะครับภรรยา ของไรอัน ซาลาเม่อดีต CEO ของ FTX นะครับ Digital Market ซึ่งเผชิญกับข้อกล่าวหาเรื่องเงินทุนหาเสียงของรัฐบาลกลางนะครับกำลังผลักดัน ให้มีการ ปลดออกจากงานโดยให้เหตุผลของอัยการนะครับว่าหลอกลวงสามีของเธอด้วยข้อตกลงรับสภาพในการยื่นฟ้องต่อศาล นะครับแขวงสหรัฐประจำเขต ได้ของตอนใต้เนี่ยของนิวยอร์กนะครับเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ทนายความของบอนนะครับได้เน้นย้ำถึงข้อกล่าวหาบางส่วนที่ซาร่ากล่าวในการคัดค้าน ข้อตกลง นะครับรับสภาพกับรัฐบาล นะ ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับก็คิดว่า ก็มีการฟ้องร้องกัน นะครับเรื่องของ ความสุจริตของ FTX นะครับความเกี่ยวข้องของ คนภายในนะครับที่ทำการคอร์รัปชัน ตัวของ FTX หรือทำการโกง FTX นี่แหละนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นการเปิดตัว Open Bell นะครับวิสัยทัศน์ NASDAQ on Solana นะครับมองเห็นความก้าวหน้าของ Open Bell อันนี้เป็นจดหมายของ Lightspeed นะครับเป็นฉบับเต็มและก็มีการสมัครข้อมูลของ Spirit Tested นะครับ Startup Token Organization นะครับ ที่ร่วมก่อตั้งโดยโรเบิร์ต แลชเนอร์นะครับ OG แห่ง DeFi ได้ประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์ โทเค็นนะครับใน session หุ้นใหม่บน Solana และ Ethereum นะเมื่อเช้านี้แพลตฟอร์มนี้ มีชื่อว่า Open Bell นะ ก็น่าจะเตรียมตัวนะครับว่า Solana เนี่ย กลายเป็น ผู้ร่วมรายแรกบนแพลตฟอร์มนะครับ น่าจะเป็นข่าวที่ น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะของ Solana นะครับ หรือโซ ที่จะขึ้นแรงนะ ก็ โซไม่มี FTX ในการ ทำให้ราคาเนี่ยนะครับ โดนกักเอาไว้ นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการระเบิดราคาของโซด้วยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมในข่าวต่อไปด้วยกัน เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ต่อจาก XRP เนี่ยก็คือ Pi นะ Pi Coin หรือ Pi Token นะครับ ตัวนี้ก็อุปทานเยอะไปหน่อยนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทุกคนอ่ะ ลืมไปแล้ว ว่าตอนนี้ Pi Coin เนี่ย กำลังพัฒนาโปรเจกต์ และการเก็งกำไร แบบ ข้ามเนื้อข้ามช็อตเนี่ย จะเป็นการเข้ากระดาน Binance หลายคนก็ถามนะบอกไอเหรียญนู้นเหรียญนี้เข้ากระดาน Binance แล้ว แต่ Pi Coin ยังไม่เข้านะครับ ผมต้องย้ำอย่างเงี้ยนะครับว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะ เพราะบางทีเนี่ย อะไรที่เราคาดการณ์เนี่ย มันยังไม่เป็นตามคาดการณ์หรอก ผมก็เลยใช้คำว่าไม่แน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอน นะครับ อะไรที่เราไม่ได้สนใจมัน อะไรที่เราเผลอ มันอาจจะ เข้าในจังหวะที่เราสนใจอย่างอื่นอยู่ก็ได้ นะ ก็หมายความว่าช่วงนี้ตลาดมันกำลังพีคราคาบิตคอยน์กำลังขึ้นไปทำที่ ไฮเดิมคือ 190,000นะครับ แล้วก็อาจจะทะลุ ซึ่งผมมองไว้เหมือนกันว่าพายคอยเนี่ยนะครับ ในรอบนี้ จะต้องเล่นกระแสเรื่องของ Binance แน่นอน นะพอครั้งที่แล้วตอนเดือนมกราคม พายคอยก็เริ่มมีการเข้านะครับที่ กระดานต่างๆแล้ว เหลือ Binance อันสุดท้าย ไม่แน่เหมือนกันว่ารอบนี้ พายคอย อาจจะข้ามช็อตเลยก็ได้ นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.7 หรือ 0.6872 นะครับ ผมก็เชื่อมั่นว่าพายคอยเนี่ย มีแนวโน้มนะครับที่ จะขึ้นไป ที่ประมาณ 4 หรือ 5 ดอลลาร์ได้ นะ แต่เสียดายคืออุปทานมันเยอะไปหน่อย ผมก็มองไว้เหมือนกันว่า 3 ดอลลาร์เนี่ย น่าจะเป็นจุดที่คุ้มทุนที่สุด นะ ใครมองแบบผมบ้าง นะครับ มันอาจจะขึ้นตอนที่บิตคอยเนี่ยเริ่มลงแล้วก็ได้ นะครับ เพราะว่า ผมมองไว้เหมือนกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันชอบสายท้าย นะครับ หลังท้ายคืออยู่สุดท้ายสุดเลย แล้วราคามันก็จะขึ้นไปนะครับ คล้ายๆกับ Luna กับ XRP ใครมองแบบผมบ้างกด1เลยนะครับ อาจจะเป็นพายคอยก็ได้ ต่อมานะครับ ก็เป็นปีเตอร์เชฟนะครับ ผู้คลั่งไคล้ทองคำ ก็เปรียบเทียบอเล็กซ์มาชินสกี้ กับเบอร์นี่ มาคอฟนะครับ โดยระบุว่ารัฐบาลดำเนินการช้าเกินไปสำหรับลูกค้า ของเซลเซียสนะครับ เพราะว่า มาชินสกี้ตอนนี้ติดคุกไปแล้ว นะ แล้วก็รู้สึกว่าจะ 20 ปีนะ เพราะว่าทางแซมนี่โดน 40 ผมจำไว้ประมาณนี้นะครับ ราวๆ 20 ปี ศาลจำคุกนะครับ เขาบอกว่าพิจารณาโคตรช้าเลย โอ้ โทษทีครับ 12 ปีนะ พิจารณาช้านะ ปัญหานี้ ก็มีคนวิจารณ์เยอะ นะครับ ก็ ทางคุณปีเตอร์เชฟเนี่ย ก็มีการพูดบนโซเชียลมีเดีย นะครับ การตัดสินการลงโทษเนี่ย โอ้ช้าจัง นะ ไอ้โดคอนเนี่ยโดนก่อนเลย นะครับ โดยที่ผลกระทบของมาแชนสกี้เนี่ยน่าจะโดนใกล้ๆกัน คล้ายๆกับ FTX เพราะมันอยู่ในอเมริกา นะ อะไรที่อยู่ในอเมริกาควรจะสะสางอะไรให้ครบก่อนนะครับ ผมก็คิดว่า มาเชนกี้เนี่ยคือ FUD อันหนึ่งนะครับของ Ethereum อ่ะ ใครมองไงก็ สามารถเข้ามาเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้นะครับ ขอคำสุภาพแล้วกัน แล้วก็อันนี้ที่มาจากปีเตอร์เชฟเลยนะครับ โพสใน X วันที่ 8 พฤษภาคมปี 2025 ครับ ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ เราก็กลุ่ม XRP ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน คอมมูของเรานะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องกอร์มูลสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ